ในคลินิกนมแม่นะคะก็พยาบาลก็จะ ตรวจดูวิธีตรวจดูลักษณะหัวนมของเรานะคะตรวจดูลูกว่า ลูกเนี่ยมีลิ้นติดมีภาวะลิ้นติดมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำไมถึงเข้าเต้าได้ไม่ดีนะคะแล้วก็ช่วยดูช่วยแนะนำวิธีการอุ้มของเรานะคะว่าเราอุ้มเข้าเต้าได้ถูกวิธีไหม อาจจะมีท่าอุ้มบางท่าที่เหมาะกับ สรีระของแม่บางคนมากกว่านะคะก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คลินิกนมแม่สามารถช่วยได้แล้วก็จะทำให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทำได้อย่างได้ง่ายขึ้นนะคะ